สุดยอดแห่งรถคลาสสิกค่ายแบรนด์ Triumph นะครับ triumph thruxton R 1200 รถคันนี้ปี 2019 กับเลขไมล์เพียงแค่ 5,500 กิโลนะครับนี่ฟังเสียงกันหน่อย 5,573 กิโลนะครับ ปรับโหมดได้นะครับ Road Rain นะครับ มากับสีเทา Silver Eye นี่ปั๊มเบรกดิสคู่ Brembo นะครับ มีมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ โช้คหัวกลับ การ์ดหม้อน้ำกับ catch แล้วก็การ crash bar มีให้นะครับ ตัวเครื่องใหม่ๆใสๆเลยนี่ Öhlins sub tank นะครับ มาจากโรงงาน แล้วก็ยาง Pirelli Rosso Corsa ดอกใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มีเบาะแต่งให้สำหรับไปกับเพื่อนหรือมีไปกับแฟนนะครับซ้อนได้เลย สวยเนียนไม่มีลอกไม่มีพองนะครับ หล่อจริงๆ คันนี้เก็บสะสมได้เลยนะครับ วิ่งน้อยด้วยปีใหม่ด้วย ฟังกันนะครับ แล้วเจ้าคันนี้เราเปิดไว้เพียง 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถระดับนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ สวัสดีครับ